ดำก้องภพ มีหลายรุ่นมีหลายรุ่นนะฮะมีรุ่นสาวๆหนุ่มๆเดินทางมาจากไหนคะ
เชียงคานค่ะ
เชียงคานนะฮะเชียงคานอยู่ด้วยกันจะไม่ขึ้นคานอีกต่อไปเพราะคุณมาจากงาน
เชียงคาน2คืน3วัน โดดมันฮา 27 28 พฤศจิกายนนี้ที่เชียงคานครับเจอกัน
ครับผมอยากจะแบ่งผมคุณมาให้ดำก้องภพจริงๆเลยนะ มันคงจะ balance พิลึกนะฮะ
ลองเอาไปดูไหมฮะ
ครับผม
เดี๋ยวทำให้
โอ้โห
เฮ้ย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 มันได้
เฮ้ย
มันได้ไหม
ในที่สุด
โอเคไหม
ความฝันของนายก็เป็นจริงแล้ว
โอเค
ใช้ได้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 
เหมือนชาวล็อกเลยครับ
และขอโทษนะมันเหม็นกันบ้างไหมเนี่ย
พี่โอเคแต่ผมเหม็นเขียวมากเลย
นอกจากเป็นชาวร็อกแล้วยังเป็นเหาด้วยนะฮะและพี่สาร
วงนี้มันต้องมา2ตัวฮะ
เฮ้อ
ไปบอลาละไปน้ำไอบอไปบอลาละไปน้ำไอบออยากสีคอละควงแข่งกับเจ้าบอมีเงาไข่มาเจ้ามีอายสุขสบายรับตาสนองทุกเศร้ามองให้จะลืมมันซาละมาโดดมันหากับอายดีกว่าละมาโดดมันหาละกับอายดีกว่า
มาโดดมันหาละกับอายดีกว่าแล้วมาโดดมันหากับอายดีกว่ามาโดดมันหาละกับอายดีกว่ามาโดดมันหาละกับอายดีกว่ามาโดดมันหาละกับอายดีกว่าโดดเมื่อไหร่โดดเมื่อไหร่
โดดเมื่อนั้นแล้วก็โดดเมื่อนี้
วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่เท่าไหร่
27 28 พฤศจิกายนนี้
โดดที่ไหนแล้วก็โดดที่ไหน
โดดที่เชียงคานจังหวัดเลยนะจ๊ะ อย่าลืมไปกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายวันนี้มีเพลงฮักสาวเชียงคานในฉบับของแรปอีสาน featuring PPP
ถ้าอยากได้ข้อมูลนี้เข้ามาที่แฟนเพจอะไรฮะ
แฟนเพจเชียงคาน2คืน3วัน
โอเคพิมพ์เลยนะฮะเชียงคาน2คืน3วันขอบพระคุณมากแรปอีสาน
ขอบคุณครับ Yo, this boy Rap Isan featuring Triple P. Are you ready? Yeah.
จากบ้านมาก็ย้อนว่าหาเงินไปมัน
ลุย
คือทอดอยู่เด้อจอมขวัญอย่าเฝ้าถิ่มอายเด้อน้อง นั่งคิดไปคิดฮอดสามวัยแท้นอคนงามอยากฝากสายลมไปถามผู้สาวคนงามถ้าอายได้บอก เสียงหัวใจมันดังออกมาว่าคิดฮอดแหงคือฮอดในยามมือแรงผู้สาวแก้มแดงที่เคยหยอกกัน คำสัญญาอายบ่ลืมแน่นอนจอมขวัญ ยังหากบ่มีเปลี่ยนผันในใจอายนั้นสิมีแต่เธอสิเก็บเงินทุน เอาไว้ทา ขอคนงาม ถ้าได้เดินน้อง ขอ2 ปี อายสิเฝ้าไปขอ คนผู้งามแต่นอ ถ้ากระโดด one
Let's go
one
Let's go
ถ้าได้เดินน้อง
เอาเข้าไปเอา
ถ้าในเด้อน้อง
Are you ready?
That's right, that's right. Come on.
Are you ready?
Oh, 1, 2, 3.
อยากได้เจ้ามาครอบเคลียร์นู่นนี่ โอ้ motherfucker ไอ้บอแมนมาเฟีย
มาเฟีย
โนเลียโนเพลียโนเพลนจับน้องมานอนเอ็นอยากให้น้องมานอนเฟีย กุ้งเต้นปลาเผามะพร้าวแก้วไอ้ได้ชิมหมดแล้วก็เหลือแต่น้องเมีย ถ้าน้องบอกว่าแม่บอกว่ามากับไอ้เลยได้บ่
เสียงหัวใจมันดังออกมาว่าคิดฮอดแหงคิดฮอดในยามมือแรงผู้สาวแก้มแดงที่เคยหยอกกัน
หยอกกัน
คำสัญญาอายบ่ลืมแน่นอนจอมกัน
Let's go.
ยังหากบ่มีเปลี่ยนผันในใจอายนั้นสิมีแต่เธอ
ขอมือหน่อย
สิเก็บเงินชุน
Yeah.
เอาไว้ทา
Yeah.
ขอคนงาม
Yeah.
ถ้าได้เดินน้อง
สาวเชียงคาน
ขอ2 ปี
ว้า
อายสิเฝ้าไปขอ คนผู้งามละนอ
เออ
ถ้าได้เดินน้อง
ถ้าได้เด้อสาวเชียงคาน
It's your boy Rap อีสาน
featuring ทีบพี่ถ้าได้เด้อสาวเชียงคานเลย 27-28 พฤศจิกายนนี้อย่าลืมไปเที่ยวเชียงคานกันนะจ๊ะ เย้